วันนี้ไม่ต้องแกะกล่องคุณผู้ชม เพราะว่าณดุดนั้น รีวิวเลย สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek และนี่คือ realme เจ็ด ห้าจี นั่นเอง ตัวนี้เปิดราคาเรียบร้อยคุณผู้ชมวันนี้นดุดกดดูตรงนี้เลย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นก็คือ หนึ่งหมื่น บาท ทอนบาทหนึ่ง แล้วก็สั่งวันนี้คุณผู้ชมยังได้รับ Premium Gift วี ไอ พี การ์ดประกันจอแตก หนึ่ง ปี รวมมูลค่ากว่า ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง อย่างที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปบ่อยครั้งนะคะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆแบรนด์ก็เริ่มขยับตัวในเรื่องของ ห้าจี มากขึ้น และแน่นอนว่าการมี ห้าจี ให้เราเลือกสรรกันได้ในราคาที่ง่ายขึ้นต่อการจับต้องเนี่ยมันย่อมเป็นสิ่งที่ทุกแบรนด์ต้องทำณเวลานี้คุณผู้ชมหลายๆแบรนด์เข็นออกมานะแบรนด์ทางฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนั้นก็พยายามเข็นออกมาให้ ห้าจี นั้นเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเพื่อให้คนนั้นได้เปลี่ยนแปลงมาใช้ในมือถือ ห้าจี มากขึ้น ส่วนตัวของ realme เองเนี่ยก็คือยังคงเป็นมือถือที่ออกมาเยอะที่สุดออกมาครอบคลุมมากที่สุดตั้งแต่ซีรีส์ C คุณผู้ชมยันซีรีส์ X ยันรุ่นซูมรุ่น O สารพัดแล้วก็รุ่น ห้าจี ที่ออกมาในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็เช่นกันนะตอนนี้เราจะมาดูกันคุณผู้ชมว่าเขาทำได้ดีอย่างไรบ้างมาเริ่มดูจากตัวหน้าตาของเขาก่อนเลยแล้วกันสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้นะคุณผู้ชมด้านหลังเนี่ยพลาสติกแน่นอนคุณผู้ชมแต่ว่าจะสกรีนโลโก้ realme เอาไว้อย่างใหญ่โตมโหฬารเช่นกันนะแล้วก็มีกล้องคุณผู้ชมเป็นการเรียงกันแบบคล้ายๆ C shape คุณผู้ชมแต่มีส่วนประกอบของ Flash เนี่ยเข้ามาพร้อมกับเขียนว่า สี่สิบแปด megapixel เอ ไอ camera นั่นเองนะจ๊ะด้านข้างคุณผู้ชมขวามือมีสแกนลายนิ้วมือตัวนี้เนี่ยเอาไว้สแกนลายมือซึ่งนดุดบอกแล้วว่าถ้าจะให้เชียร์ก็คือจะเชียร์พวกที่มีสแกนลายมือด้านข้างแทบตลอดนะด้านล่างมีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า ไมโครโฟน แล้วก็ ยู เอส บี Type C รุ่นนี้จะมีลำโพงแค่ตัวเดียวอยู่ด้านล่างด้านซ้ายมือเป็นปุ่มของ Volume นั่นเองคุณผู้ชมปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงถาดใส่ซิมการ์ดนะและด้านบนมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนและถาดซิมของเรานั้นจะเป็นแบบ Hybrid Slot นะคุณผู้ชมก็คือใส่ได้สองซิมหรือหนึ่งซิมแล้วก็หนึ่ง Memory Card นะคุณผู้ชมตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจุดขายของเขาก็คือเรื่องของ ห้าจี ซึ่งตัวนี้ ห้าจี ของเขาเนี่ยสามารถ Standby ได้แบบ ไฟว์ จี Dual SIM เลยก็คือทั้งสองซิมเนี่ยสามารถ Standby ห้าจี ได้ทั้งคู่รวมถึงตัว ห้าจี ตัวนี้คุณผู้ชมจะเป็น ห้าจี แบบ ซี เอ คุณผู้ชมก็คือการนำความถี่หลายย่านมารวมกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและก็เสถียรภาพในการรับสัญญาณนั่นเองซึ่งคุณผู้ชมก็คงจะเห็นได้ว่าการที่ realme เนี่ยเลือกใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek แน่นอนอย่างแรกคือคุณสามารถจับต้อง ห้าจี ได้ในราคาที่ดีขึ้นและประสิทธิภาพของ MediaTek รอบนี้ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวค่อยข้ามไปตอนประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ก็แล้วกันคุณผู้ชมตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจับถือได้ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนิดนึงนะคุณผู้ชมอาจจะมีน้ำหนักเล็กน้อยตัวจอเจออะไรก็สวยงามดีแล้วมาดูสเปคตัวจอนิดนึงก็แล้วกันสำหรับตัวจอภาพของรุ่นนี้นะคุณผู้ชมจะมี refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะ เรียกจอว่า Ultra Smooth Display นั่นเอง ขนาดเนี่ยคือ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full เอช ดี Plus แล้วก็เคลือบทับด้วยตัวของ Corning Gorilla Glass ตัวขอบนะคุณผู้ชมบางมากๆ เขาบอกว่ามีพื้นที่หน้าจอทั้งหมด เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ด้วยจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ คุณผู้ชมปกติเนี่ยก็ต้องจ่ายกันแบบแพงมากๆเลยเพื่อให้ได้จอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มา แม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ก็ตาม สีสันหน้าจออยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะคุณผู้ชม ไม่อมสีฟ้า ไม่อมสีเหลือง คือปกติถ้าจอมันไม่ดีเนี่ยเวลาเราดูพวกสีขาวแบบนี้คุณผู้ชมมันจะอมเขียวๆอมฟ้าๆอะไรแบบนี้ แต่นี้ดูว่าสีจอค่อนข้างจะดีเลยนะ ค่อนข้างตรงมากๆ สีค่อนข้างจะสวยงามมากเลยทีเดียวคุณผู้ชมสำหรับตัวหน้าจอ แล้วก็ความรู้สึกของการใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ที่มีการแสดงผลเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ภาพต่อวินาทีเนี่ยกับโปรแกรมที่รองรับเนี่ยย่อมทำให้ประสบการณ์การใช้งานหรือการแตะสัมผัสเนี่ยมันมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็แตกต่างออกไปมากๆ ความรู้สึกตรงนี้ใครที่เคยใช้จอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ มาเปลี่ยนมาใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ สักนิดนึงแล้วจะรู้ว่าเปลี่ยนไปใช้แบบเดิมไม่ได้แล้วนะสำหรับชิปเซ็ตตัวนี้นะครับผู้ชมเลือกใช้ตัวของ MediaTek Dimensity แปดร้อย ยู รุ่น ห้าจี นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเมื่อมีการเปรียบเทียบกันกับตัวของ ห้าจี ที่อยู่ในตลาดอย่างเช่นพวกกลุ่มของ Snapdragon หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้มีประสิทธิภาพ AnTuTu อยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่ากว่าคะแนน ซึ่ง สามแสน กว่ากว่าคะแนนเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้จับต้องกันได้ง่ายขนาดนี้กับมือถือราคานี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ สามแสน กว่าคุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็นรอง Snapdragon ถ้าเกิดว่านดุดเช็คมาเนี่ยคือเป็นรองตัว เจ็ดหกห้า จี อยู่ก็คือในเรื่องของ จี พี ยู หรือว่าชิปประมวลผลกราฟิกที่อาจจะ drop ลงมาอยู่เล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่ตัวประสิทธิภาพของ ซี พี ยู เองนั้นกลับมีประสิทธิภาพที่สูงแล้วก็แรงมากๆ เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าประสิทธิภาพสูงขนาดนี้ทุกคนอาจจะกังวลเรื่องเครื่องร้อนหรือเครื่องอุ่นใช่ไหม อันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะสำหรับเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยอย่างเกมอย่าง พับจี หรือว่าเกมต่างๆเราสามารถปรับกราฟิกได้ในระดับ เอช ดี แล้วก็ระดับสูงนั่นเอง คือจะไปเอาว่าราคานี้เนี่ยไม่ได้ปรับได้สูงสุดหมดเวอร์วังทุกอย่างแน่นอน แต่ได้เทียบกันเนี่ยกับราคาตรงนี้ถ้าเกิดว่าเทียบกับคนที่ยังขาย เจ็ดสองศูนย์ อยู่ หรือว่ายังขาย เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดหนึ่งสอง เจ็ด อะไรพวกนี้เนี่ยเราว่าตัว MediaTek ตัวนี้เนี่ยถือว่านำไปไกลกว่าเยอะมากๆ หลังๆเนี่ยคุณผู้ชม MediaTek นะคะมาแรงจัดหนักมากๆ แล้วก็เริ่มเข้ามามีส่วนแบ่งตลาดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ หลังจากที่แบรนด์ชั้นนำหลายๆแบรนด์เนี่ยเลือกใช้ตัวของ MediaTek มากขึ้นเนี่ยเราก็เลยได้เห็นมือถือที่มีชิปเซตของ MediaTek แล้วก็มี ห้าจี เนี่ยในราคาที่จับต้องได้ง่ายขึ้นรวมถึง MediaTek ก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วประสิทธิภาพการใช้งานการเล่นเกมก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆ แต่อาจจะมีคนถามว่าเอ๊ะแล้วเรื่องความร้อนจะเป็นอย่างไร เพราะว่า Snapdragon นั้นยังสามารถควบคุมความร้อนได้ดีอยู่คำตอบก็คือ MediaTek ตัวนี้นั้นก็ยังสามารถควบคุมความร้อนได้ในระดับปานกลางนะคือยังมีความอุ่นและก็ร้อนในบางครั้งอยู่ดี แต่ก็ไม่ทำให้ประสิทธิภาพนั้นลดลงจนน่าใจหายแต่อย่างใด เพราะมันไม่ได้ร้อนจัดเวอร์วังอะไรขนาดนั้นเหมือนกันคุณผู้ชมดังนั้นเราจะบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆด้วยราคานี้เนี่ยการใส่ MediaTek ตัวนี้มาไม่น่าเกลียดเลยนะ ค่อนข้างรู้สึกดีด้วยซ้ำที่มันสามารถชนกับกลุ่มของ เจ็ดหกห้า จี ได้หรืออะไรประมาณเนี้ย เเจ็ดห้าศูนย์ มันมีใช่ไหม Snapdragon ตัว ห้าจี ตัวหนึ่งอะก็คิดว่าชนได้แบบไม่น่าเกลียดเลยทีเดียวคุณผู้ชมทำได้ดีมากๆแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้ลองดูจริงๆว่า MediaTek มันเปลี่ยนไปแล้วนะต่อมาเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพบ้างนะคุณผู้ชมรุ่นนี้กล้องถ่ายภาพเนี่ยด้านหลังเนี่ยกล้องของเขามีความพิเศษนิดนึงตอนแรกเนี่ยได้ดูไปถ่ายรูปมาคุณผู้ชมเนี่ยก็ไปถ่ายรูปมาเยอะเลยไอ้เราก็มองว่าเอ๊ะทำไมสีมันแปลกไปจากที่เราเนี่ยเคยใช้ realme มาคือปกติเนี่ยได้ดูถ่าย realme เนี่ยก็จะดูออกว่าโทนเนี่ยประมาณเนี่ยจะเป็นของ realme แต่ว่าตัวนี้สีมันค่อนข้างจะดูอิ่มๆผิดปกตินิดนึงนั่นดูก็เลยไปเช็คมาคุณผู้ชมได้คำตอบดังนี้ค่ะสำหรับกล้องหลังของตัวนี้คุณผู้ชมประกอบไปด้วยกล้องหลังสี่ตัวความละเอียดสี่สิบแปดล้านพิกเซลเป็นเลนส์หลักนะคุณผู้ชมตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ของทางด้าน Samsung เอส ห้า เค จี เอ็ม หนึ่ง เอช ที ซึ่งแน่นอนพอเป็น ISOCELL ของ Samsung ปุ๊บมันมีสีสันที่สวยงามเหมือนที่ดูกำลังประหลาดใจอยู่มี Ultra Wide นะคุณผู้ชม Angle Lens แปดล้านพิกเซลนะคุณผู้ชมแล้วก็มี Black and White สองล้านรวมถึง Macro Lens ที่สองล้านเช่นกันซึ่ง Macro Lens เนี่ยหรือว่าเลนส์ macro นะคุณผู้ชมนะดูอยากให้คุณผู้ชมได้ดูรูปดอกไม้รูปนี้มากๆนะโอเคแน่นอนความคมชัดด้วยความละเอียดมันแค่ประมาณสองล้านพิกเซลมันก็ได้แค่นี้แต่ว่าสีสันสวยงามกว่าเมื่อก่อนเยอะเมื่อก่อนเนี่ยเลนส์ macro หรือว่าอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมมันจะแบบสีมันจะแบบตุนตุนสีเหมือนกล้อง วี จี เอ ยังไงก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวนี้คุณผู้ชมเห็นไหมว่ากล้อง macro มันสวยขึ้นค่อนข้างมากแต่ถ้าจะเอาความคมมันก็ได้แค่นี้เพราะมันแค่สองล้านพิกเซลแต่ว่าจะได้ระยะที่สี่เซนติเมตรอันนี้คุณผู้ชมก็ลองปรับแต่งดูว่าชอบแบบไหนนะไอ้นี่ดอกไม้ตัวนี้ก็ถ่ายด้วยเลนส์ macro เหมือนกันนะสองตัวนี้เนี่ยถ่ายด้วย macro ก็โอเคและตัวนี้นะคุณผู้ชมตัวภาพถ่ายต่างๆที่เราถ่ายมาอย่างมุมต่างๆอย่างเงี้ยเนี่ยคือถ้าดูว่ามันค่อนข้างจะสวยงามดีเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมคราวนี้มาถึงตอนกลางคืนบ้างคุณผู้ชมตัวนี้จุดขายอย่างหนึ่งคือตัวของ Super Nightscape สองจุดศูนย์ ซึ่งเป็นการถ่ายกลางคืนที่ตอนนี้เนี่ยมือถือรุ่นไหนไม่มีเนี่ยถือว่าตกแล้วก็เชยมากๆแต่ realme นี่แกใส่มาแต่รุ่นล่างๆแล้วนะรุ่นแบบถูกๆแกก็ใส่มาหมดเลยคือค่อนข้างจะจริงจังกับเรื่อง Nightscape มากๆสำหรับสองภาพนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าการเปิด Super Nightscape เนี่ยจะทำให้ Noise หายไปเยอะมากๆแล้วก็ความคมชัดก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยคุณผู้ชมแล้วก็ตัวการถ่ายกลางคืนรอบนี้สิ่งที่ทำให้รู้สึกดีขึ้นมาก็คือว่ารูปนี้เนี่ยมืดมากๆคุณผู้ชมแต่ว่าพอใช้ตัวของ Super Nightscape ถ่ายไปปุ๊บเนี่ยมันสว่างจริงแต่มันไม่ได้สว่างเวอร์จนแบบว่าคือได้ดูบอกหลายครั้งแล้วว่าบางครั้งเราถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยเรายังอยากได้ภาพกลางคืนอยู่พอถ่ายปุ๊บแล้วมันสว่างไปหมดอย่างเงี้ยมันก็เหมือนไม่ได้ถ่ายกลางคืนอันนี้ต้องชื่นชมว่า Super Nightscape นั้นทำได้ดีแต่จุดพิจารณาของการเช็คกล้องตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะดูลองเช็คดูจากรูปหมูกระทะรูปนี้คุณผู้ชมรูปหมูกระทะรูปนี้เนี่ยเมื่อถ่ายออกมาเมื่อเจอไฟสีเหลืองๆปุ๊บนะคะด้วย white balance ของเขาเนี่ยที่ปรับก็ยังเหลืองๆอยู่แล้วก็ดูเหมือนว่าเวลาถ่ายกับแสงข้างถนนต่างๆเนี่ยจะยังทำได้ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เหมือนกันพูดง่ายๆก็คือณดุจมองว่าถ้าบรรยากาศมันดูแบบข้างถนนไฟสีเหลืองๆแบบมัวๆหม่นๆหน่อยอย่างเงี้ย Nightscape ของเขาก็อาจจะทำให้สว่างขึ้นได้ก็จริงแต่ว่าอาจจะเคลียร์ภาพออกมาให้สวยดั่งใจไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ส่วนการถ่ายกลางวันสบายมากคุณผู้ชมเรียกว่าผ่านฉลุยเลยดีกว่าเนาะกล้องหน้าเองนะคุณผู้ชมก็มีโหมด Nightscape ด้วยนะคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวเราลองเอา Nightscape กับโหมดธรรมดาเนี่ยเทียบกันคุณผู้ชมได้ดูกันละกันเนาะอ่ะขึ้นมาก็จะเห็นว่าความแตกต่างก็คือเวลาเราเปิด Nightscape ปุ๊บเนี่ยตัว สีผิวเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะจากที่มันโทนอุ่นๆเหลืองๆหน่อยก็จะเปลี่ยนไปอันนี้ในโหมด Nightscape ที่นุ่นไปถ่ายคือตอนนั้นมืดแบบว่านั่นดูให้มาสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือมองอะไรกันไม่เห็นแล้วนะคุณผู้ชมมองหน้ากันแทบไม่เห็นแล้วนะแต่ว่าก็ยังเก็บภาพมาได้ประมาณนี้ก็โอเคเหมือนกันส่วนรูปยิงแฟลชตัวนี้เนี่ยมันจะน่าจะดูประหลาดหน่อยแต่ก็โอเคถ้าอยากจะลองใช้ดูก็ได้เหมือนกันแต่ดูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคือปกติเราจะไม่ยิงแฟลชใส่หน้าตัวเองแบบนี้อยู่แล้วคุณผู้ชมเขาก็จะใช้หน้าจอของเขาเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับไฟขาวๆปุ๊บขึ้นมาแล้วก็จับภาพเราโดยส่วนตัวนดุจจะจะไม่ค่อยชอบถ่ายแบบนี้แต่ก็ต้องถ่ายมาให้ผู้ชมได้ดูกันนะถ่ายกลางวันอย่างเงี้ยออกมาสวยงามเลยทีเดียวนะคือกล้องหน้านี่ถือว่าไว้ใจได้มากๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมคราวนี้มาถึงงานวิดีโอบ้างคุณผู้ชมหลังๆเนี่ยนดุจว่า realme เป็นแบรนด์ที่ทำงานวิดีโอออกมาใช้ได้เลยทีเดียวนะวิดีโอนี้นะคุณผู้ชมมีเวลาทั้งหมด สิบหก วินาทีที่เราถ่ายคุณผู้ชมได้ดูกันนะเป็นการถ่ายอยู่บนรถยนต์นั่นเองคุณผู้ชมแล้วก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยออกมานิ่งเลยทีเดียวนะเราสามารถนำไปใช้ถ่าย vlog หรือว่าอะไรอะไรสนุกสนาน cinematic ของเราเนี่ยได้สบายเลยคุณผู้ชมจากการใช้ตัวนี้นั่นก็คือตัวกล้องทั้งหมดนะคุณผู้ชมของทาง realme เจ็ด ห้า จี ถามว่าชอบไหมน่าดูชอบนะจริงๆน่าดูเป็นคนที่ชอบเซ็นเซอร์ของกล้อง Samsung อยู่แล้วซึ่ง Samsung เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ถ่ายรูปสวยมากๆคราวนี้เซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยพอมันมาอยู่ใน realme ปุ๊บซึ่งแบรนด์จีนเนี่ยนะปกติจะเก่งเรื่องซอฟต์แวร์การถ่ายภาพมากๆเลยพอได้ Samsung มาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยน่าดูมองว่าเฮ้ยโอเคแต่ว่าถ้า Nightscape ตรงสีเหลืองนะดูพูดไปแล้วนะอันนี้ก็ลองไปเก็บพิจารณาข้อมูลดูแล้วกันว่าชอบแบบไหนอย่างไรบ้างทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่การดูแสงมุมกล้องที่เราถ่ายด้วยว่าเราจะทำได้ดีขนาดไหนอันนี้ก็อยู่ที่ฝีมือของคุณผู้ชมแล้วแหละหน่วยความจำภายในท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เป็นมาตรฐานไปแล้วว่าราคานี้ต้องได้รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกแล้วก็แรมนั้นจะอยู่ที่แปดกิกนะคะโดยที่หน่วยความจำจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง แล้วก็แรมเนี่ยจะเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นั่นเอง realme ยู ไอ ท่านผู้ชมนี่ดูได้พูดถึงเกือบทุกครั้งว่า ยู ไอ ของทาง realme นั้นจะมีความคล้ายคลึงกับตัวเดิมๆที่เคยผ่านๆมามี Dark Mode การใช้ สาม นิ้วลากลงมาเพื่อจับหน้าจอเนี่ยยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่หนุดชอบมากที่สุดหรือว่าตัวของ Smart Sidebar ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ที่ทำให้เราสะดวกสบายมากๆในการใช้งานอันนี้ก็ยังชอบมากที่สุดอยู่ดีคุณผู้ชมก็คือเป็นหนึ่งในรอมที่หนุดค่อนข้างชอบนะในตัวแบรนด์มือถือในปัจจุบันรวมถึง Soloop นะก็เข้ามาให้กับเราเนี่ยในการใช้ตกแต่งวิดีโอให้มีความสวยงามมากขึ้นคือจากที่ใช้มาคุณผู้ชมมันไม่มีค้างเลยนะดูในไปหัวหินมาใช่ไหมก็ลองใช้นำทางดูใช้ถ่ายรูปอะไรดูเนี่ยคือถ่ายรูปมันก็ไม่ได้ร้อนจี๊ดอะไรขนาดนั้นนะคุณผู้ชมไม่ต้องไปกลัวโอ้ถือกล้องมันปุ๊บมันจะร้อนปี๊ดป้าขนาดนั้นอาจจะไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะคุณผู้ชมดังนั้นสบายใจได้เรื่องนี้นะจ๊ะแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมแล้วก็ให้ชาร์จเร็วมาเป็นแบบ สามสิบ วัตต์นั่นเองตัวนี้แบตเตอรี่ ห้าพัน เนี่ยความรู้สึกของนรุก็คือว่าพอเป็น MediaTek ปุ๊บเนี่ยกลับมองว่าแอบกินแบตเตอรี่เยอะขึ้นนิดนึงเหมือนกันแต่ก็แลกกับความแรงที่ได้มามากกว่าสมัยก่อนที่ต้องบอกว่ามากกว่าเยอะจริงๆถ้าเมื่อก่อนเนี่ยพูดถึง MediaTek นะคุณผู้ชมบอกได้เลยมันก็เป็นแค่ ซี พี ยู ระดับเริ่มต้นเท่านั้นแต่ตอนนี้เนี่ย MediaTek ขยับตัวเองมาอยู่ตรงกลางได้อย่างแบบองอาจมากๆคือนรุตเนี่ยมองว่าความแรงของเขาในวันนี้เนี่ยมันเจ๋งขึ้นเยอะจริงๆนะมันเจ๋งขึ้นมากจริงๆแต่ว่าแบตเตอรี่ก็ยังกินอยู่ นิดๆหน่อยๆนะไม่ได้เยอะมากแล้วเวลาเราเปิดตัวของ ห้าจี หรืออะไรแบบนี้เนี่ยก็อาจจะซดแบตเตอรี่ขึ้นมาเยอะได้นิดนึงนะคะแต่ว่าด้วยตัวที่แบตเตอรี่มี ห้าพัน มิลลิแอมป์คุณผู้ชมก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ผ่านวันเพราะมันผ่านวันหนึ่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้บอกได้เลยว่าผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ลองตัดสินใจดูคุณผู้ชมว่าชอบหรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะดุก็พยายามพูดไปหมดคราวนี้ถามว่ามันเหมาะกับใครก็ดูมองว่าหนึ่งแหละเขาต้องการไปเจาะกลุ่มตลาด ห้าจี แน่นอนชัดเจนมากๆว่าสิ่งที่เขาต้องการคือการเจาะกลุ่มตลาด ห้าจี ในราคาประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทชัดเจนมากๆการเอา inter-brand ลงมาเล่นตลาดนี้นะคุณผู้ชมมันก็ทำให้ตัวเลือกเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆการใช้ ห้าจี แบบ Dual SIM ได้หรือจะเป็น ห้าจี แบบ สอง ซี เอ ก็ตามแต่เนี่ยมันทำให้ความน่าสนใจในการใช้ ห้าจี นั้นก็จะสูงขึ้นมักจะมีคนเนี่ยชอบพูดกับนดุษเสมอว่า ห้าจี มันจะเร็วขนาดที่เราพูดจริงหรือเปล่าพี่วันหนึ่งถ้าคนมันใช้เยอะๆจริงๆแล้วเนี่ยมันจะยังเร็วเหมือนที่เราใช้น้อยๆหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าวันนี้เรามีก่อนเราใช้ก่อนเราเร็วก่อนอยู่แล้ววันหน้าถ้าคนมันใช้เยอะมากๆเหมือน สี่จี มันก็อาจจะลงไปมีความใกล้เคียงกับ สี่จี ก็เป็นไปได้แต่ในขณะเดียวกันวันนั้นเราอาจจะได้เห็น หกจี แล้วก็เป็นไปได้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมเอ่ยกว่าคนจะมาใช้กันเยอะขนาดนั้นนะเราใช้ก่อนคุณผู้ชมเราใช้ก่อนนะใช้ก่อนแล้วก็คิดว่าเอ่อนดุดมองว่าโลกเรามันต้องก้าวไปข้างหน้าคือเราจะมาบอกว่าเอ๊ะ สี่จี ยังดีอยู่ไม่ต้องใช้ ห้าจี ก็ได้แต่กลุ่มคนที่ต้องการใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงก็ยังมีดังนั้นนดุดมองว่ามันชัดเจนมากว่าใครที่อยากจะไปกับอนาคตก่อนก็ควรจะเลือกซื้อมือถือที่เป็น ห้าจี ได้แล้วนั่นเองก็สำหรับวันนี้นะคะผู้ชมใครที่อยากจะซื้อ realme เจ็ด ห้าจี นะคะก็น่าจะใกล้ขายแล้วแหละเนาะยังไงก็ลองหาซื้อกันได้นะคะและอย่าลืมไป pre-order กันเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ประกันจอแตกด้วยไงนะจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แบบนี้แตกมาทีนึงนะดุดว่าน่าจะไม่สนุกเท่าไหร่นะจ๊ะยังไงก็รีบไป pre-order กันละกันเพื่อประกันจอแตกของเรานะนะข้อดีของตัวนี้ก็คือ หนึ่ง เครื่องเร็วนะคะสองจอลื่นไหลมากๆเลยสามกล้องค่อนข้างดีส่วนจุดพิจารณาก็จะมีหนึ่งคือน้ำหนักอาจจะมีนิดนึงนะคะแล้วก็ตัวแสงไฟสีเหลืองเนี่ยอาจจะดูแล้วต้องค่อยๆเล็งมุมถ่ายกันดีๆหน่อยสำหรับตัวไฟสีเหลืองๆนอกนั้นนะดุดว่าไม่มีอะไรที่จะดูแล้วน่าเป็นห่วงนะคะยังไงก็ลองดูหาซื้อกันได้สำหรับวันนี้รายการของเราล่ำลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยแล้วเราเจอกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบาย